มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc ครับหนึ่งคน Roblox ในแบบนี้มีชื่อว่า Aniphobia อีกรอบหนึ่งนะครับในการกลับมาเล่นรอบล้านปีของกูนั่นคือแบบกูเพิ่งกลับมาเล่นอัดล่าสุดก็ปีที่แล้วเดือนช่วงฤดูฝนนะเออนั่นแหละนะครับมาเราก็จะมาเริ่มเล่นกันนะครับซึ่งอย่างแรกนี่คือถ้าถ้าท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเป็นมือใหม่นะครับให้ทำการเออใช้ปืนนี้นะครับเนี่ยไปยิง เอ็น พี ซี เล่นก่อนสักหนึ่งสองตัวนะครับแล้วค่อยมาเออซื้อปืนอันนี้นะครับสไนสไนนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มแค่พันเดียวเองนะครับเนี่ยราคาแค่พันบาทนะโอเค ไปแต่ผมขอเก็บไอ้นี่ก่อนนะครับเนี่ยไอ้ปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าไอ้ปืนนี้มันค่อนข้างที่จะแบบเวลากูกดใช้อะกูกดเลขสองใช้อะมันจะพามันจะพากูพิมพ์เข้าแชทเลยเว้ยนั่นแหละฉะนั้นกูก็ต้องเออระงับนะครับผมโอเคซึ่งเอ่อตอนนี้คือผมไม่ได้เล่นมานานนะครับ skill กูค่อนข้างที่จะ drop ละมั้งไม่รู้ skill ลากหัวกูอะเออแล้วกูก็เป็นหวัดนะครับกูก็พูดไม่ค่อยชัดแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมยินผมไม่ค่อยชัดไปไหนวะโอเคน่าจะไม่มีตัวอะไรหรอกมั้งโอเคไม่มีก็เฮี้ยแล้วนะครับแตกหัวไปหนึ่งแตกหัวไปหนึ่งสวยอุ้ยเฮี้ยแต้งแตกไปหนึ่งตุ้มแตกไปหนึ่งอู้ท่านผู้ชมคือชิบหายท่านผู้ชมชิบหายกูไม่ได้นานกูไม่ชินท่านผู้ชมกูไม่ชินกับอะไรอย่างนี้กูไม่ได้แน่นานท่านผู้ชม
Two thousand years later.
ตายตายซะตายเออโอเคแบ่งเลยอ่ะกินกินกินอาหารก่อนครับกินอาหารโอ้ยเหี้ยกูไม่ไม่รังทันระวังอ่ะโอเคดูเหมือนว่า skill ผมจะ drop ลงจริงๆนะครับแล้วเอาไงดีเพื่อนแถวนี้แม่งเยอะชิบหายโอเคอย่างนั้นก็เช้านะครับถือว่าทำให้ผมรอบคอบได้ดีขึ้นจากกลางคืนที่กูโคตรเกลียดนะครับกูเกลียดกลางคืนในแบบนี้มากแบบนี้กลางคืนเป็นอะไรที่ทรมานนะครับผมนั่นแหละพอจะมีรถสักคันหนึ่งไหมตายสวยตายหนึ่งครับตายหนึ่งตายหนึ่งโอเคผมเจอรถแล้วคันหนึ่งจะรีบไปเก็บของนะครับไปเพื่อนไปด้วยกันไป let's go boys ไปไปจัดการนะครับมันจะเป็นบอสนะซึ่งหลังจากเราคิวมันได้เราจะได้เงินเว้ยเออเงินนะครับเงินเงินใครก็อยากได้เงินนะครับแบบนี้นะซึ่งกูจะไปทันหรือเปล่าก็ maybe แหละมั้งไอ้ที่มันดูไกลจังวะเฮ้ยหรือมันดูใกล้วะกูก็ไม่แน่ใจเออนี่ไงเออไอ้เหี้ยมาถึงพอดีเลยแล้วเฮลิคอปเตอร์อะไรมันอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมโอเคนะครับดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะได้เงินแล้วก็หรูๆหราๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคมากูตัวเสือกนะครับกูตัวเสือกนะเนี่ยได้เงินไม่ได้เงินฟรีนะอ่า free money เว้ย free money เนี่ย free money เว้ยท่านผู้ชมเห็นไหมเออโอเคถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับถือว่าคุ้มค่าโอเคไปไปนะครับกลับบ้านกลับกลับบ้านกลับบ้านนะครับกลับบ้านกลับบ้านรถกูรถกูรถกูโอเคไปไปครับรีบหนีรีบหนี โอเค เอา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 โย่ซับ โอเคกูไปกับไอ้รถทหารนี่ก็ได้นะครับกูไม่รู้ทำไมแต่ว่าการเล่นถ้าจะให้สนุกเว้ยมึงต้องไปเป็นแบบกลุ่มนะครับ โอเค เราจะไปไหนดีท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ย คือมันจะมีปืนใน map นะนะถ้าสมมุติว่าเราเก็บของอย่างที่เก็บปืนใน map นี้ได้ก็โอเคแต่ว่าถ้าเราตายของจะหายนะครับแต่ถ้าเราซื้อเนี่ยตายแล้วของไปหายตามนั้นแหละนะครับ ว่าเหี้ยหายใจไม่ค่อยออก Should we go หามันก่อน Where should we go เราต้องไปไหน ไป อู้แต่บรรยากาศก็ดีใช้ได้นะ ไม่ได้กลับมาเล่นนานนะครับผม อ่ากลับมาเล่นแล้วเพิ่งทำกูหัวร้อนเลยเอ้ยแม่งกูเสียเวลาไปกว่าหลายนาที โอเคนะครับช่างมันนะ never mind โอเค ไปนะครับนี่คือการพุ่งพุ่งชนแม่งเลย มึงช่างแม่งเถอะ โอ้ยเหี้ย โอเค ไปน่าจะไปได้ทุกที่แหละนะครับไปแบบเรื่อยๆนะแบบไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเออผมจะไปเอากระสุนเพิ่มนะครับผม ก็คือร้านกระสุนจะอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดเหมือนมีการอัปเดต map นะครับ map จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจากที่กูเคยเล่นซึ่งกูขี้เกียจมาสำรวจนะครับกูแก่เกินไปที่จะมาเล่นแล้วนะครับผมนั่นแหละ เนาะแล้วทำไมมันมีไอ้พวกนี้เพียงพ่านเต็มถนนจังเลยเนี่ย ตาย เฮ้ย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  โอเคไปได้เวลาจัดการแล้วเพื่อนมากดเลขสาม ตูมตายหนึ่ง แตกหนึ่งสวยแตกหนึ่งอุ้ยเหี้ย ท่านผู้ชมไอ้เหี้ยกู เพื่อนโอ้โห โอ้โหกลับบ้านกลับบ้านเก่ากลับบ้านเก่าเลยกูกลับบ้านเก่ากลับบ้าน โอเคนะมันจะมีวิธีแก้ปัญหาที่ดีสุดนะครับ นั่นก็คือการใช้ปืนกลนะครับปืน โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยเกมแม่งไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเวียน โอเคอย่างนั้นเราก็เจอเพื่อนนะครับอย่างนั้นเราก็เจอเพื่อนนะ ซึ่งมีอาหารไม่ไม่มีเลย อุ้ย ไป เออ โอเคผมว่าผมเป็นหมวด sniper น่าจะดีกว่านะครับเปลี่ยนเป็นโหมด sniper นะ ตายเออสวย โอเคดูแล้วค่อนข้างที่จะ ได้อยู่แล้วมั้ง เออตรงนั้นมันมีมันมีเยอะเว้ยเราควรไปไหม แต่ตอนเช้าก็ไปล่าค่าหัวดีกว่านะครับไปถ้ากูจบ ตรงนั้นที่มันกองเป็นกองขี้เยอะตรงนั้นไหนกูก็น่าจะจบเกมนะครับ โอ้ยเหี้ยชิบหาย เวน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  เออเออตายไม่โดนเหรอ เออสวยเพื่อนสวยสวย อืม ตายซะ ไป let's go boys เนี่ยใน partner แล้วกูนะครับตอนนี้ เออนี่กูลืมเทคนิคไปเลย วิธีการหลบหนี นี่วิ่งกระโดดไปกระโดดไป มากูมี เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ สักอันหนึ่งเพื่ออุ่นใจหน่อยนะครับ แย่งอีกโบคือไออาวุธแบบ Air Strike พวกนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าซื้อได้ไหมแต่ว่าถ้ามันจะมีบอสตัวหนึ่งแถวทะเลทรายถ้าเราฆ่ามันได้ปุ๊บ เราก็จะสามารถได้ Air Strike เว้ยเออ นี่แหละนะครับ มีรถตำรวจอันนึงก็น่าจะใช้ได้อยู่แหละนะครับ เฮ้ย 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 ท่านผู้ชม เออ ตายซะ อืม อืม สวยเพื่อน เออ ตายไปหนึ่ง โอเคนะครับเราเข้าเราเข้าสู่เขตอันตรายแล้วนะครับ ไป จะเอาจะเอารถตำรวจไปหรือว่ายังไง ขับรถไปรับโอเค รถตำรวจข้อดีคือมันเร็วเว้ย มันขับได้เร็วมากนะครับ โอเคไหมกูเอา เอ เค เอ็ม สักหนึ่งอันมานะครับ อืม อันนี้ เออ กูได้กระสุนด้วย นี่ไม่ได้ อันนี้กระสุนพวกกระสุนแนวปืน ปืนพกไม่ ไม่น่าจะได้ โอเค ตาย สวย โอเค ก็น่าจะดูแล้วค่อนข้างที่จะ ตาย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 เพื่อน เพื่อนออกจากโซนนั้นมันอันตรายนะเพื่อน ตายเออ เพื่อนหนี โอเคนี่คือโซนอะไร Firing หนึ่ง มันคือที่อะไรวะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย มานี่มานี่มานี่เออ สวย อุ้ยอุ้ยเหี้ยใครเป็นกู เออ สวย ตายซะ เดี๋ยวกูไปลดเสียงเกมก่อนนะมันเสียงไม่เห็นดังเลย อืม โอเคดูแล้วต้องใช้ลูกซองว่ะ จังหวะนี้ ตายซะ อืม อุ้ยเหี้ย อุ้ยมันมันโคตรเกลียดเลยไอ้พวกพุ่งชนอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวมึงเจอลูกซองกูสู้เลยไอ้เหี้ยชิบหาย เออ ไม่ออกมาเต็มปากกันเลย เออเลเวลกูอัพแล้ว เย่ โอเค โอเค อืม วันนี้อุ้ยเหี้ยลูกซองอย่างโหดไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะติดใจว่ะเอาเหี้ยเพื่อนกูตาย ไปครับกลับบ้านเก่ากันนะครับตอนนี้ ไปกลับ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 ไอ้เหี้ยใครจะสู้ไหวไหมสัตว์ยิ่งกลางคืนด้วยตอนนี้ โอเคผมผมแต่ว่าผมมีที่หนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสงบสุขพอสมควรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมันเหลืออยู่แถวกลางทะเลทราย ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีเยอะหรือเปล่าแถวนั้นนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยนะแถวกลางทะเลทราย มันโล่งเว้ยท่านผู้ชม เออ
Two seconds later.
อีอีโดนไปดิ อ้าว ไม่ตาย เออ สวย โอเค นะครับ ซึ่งเป้าหมายตอนนี้คือผมขอให้อยู่รอดคืนนี้ก็พอนะครับ แล้วก็จะแล้วก็จบคลิปนะครับ เพราะกูค่อนข้าง เอ่อ รีบนอนนะครับ วันนี้กูอัดมันจะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยไอ้สัส เออ โอเค แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยด่านทหารเนี่ยด่านป้อมตำรวจจับความเร็ว โอ้โห ไม่ยิงใส่กู โอเค ไม่ค่อยน่าปลอดภัยวะ เออ ตรงนี้ก็น่าจะโอเคอยู่แล้วมั้ง โอเค นี่แหละครับที่หลบภัยเรา ได้ละ โอเค ตรงนี้ก็มีอะไรไหม ไลแอลโมไม่มีด้วย ไม่มีหาอะไรเลย แจ้งอีก bro ตาย หนึ่งโอเค ไปเดี๋ยวเราไปเอาปืนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมุ่งหน้าไปตรงนี้ใช่ไหมโอเค กูไม่ต้องมุ่งหน้าอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ โอเค เนี่ย ตรงนี้จะเป็นคลังอะไรดีๆเลยเว้ย อ่า แล้วข้างในนี้นะครับ มันก็จะมีนี่ ปืนนี้ ปืนชั้นดีนะครับ โอเค Heavy Ammo เอามานะครับ ทุกกระสุนแนวนี้ โอเค ไป กลับขึ้นรถนะครับ กูไม่อยากอยู่อะไรตอนกลางคืน กลางคืนเป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับ อู้หู น่ากลัวจริงท่านผู้ชม ไม่งจะพุ่งมาไอ้นี่กูเลย โอเค ตอนนี้กูขอพุ่งชนด้วยกันนะครับ ถ้ามันมาพุ่งแดชใส่กูอย่างนี้เนี่ย ตาย เออ นี่แหละ นี่กูกูมีเคล็ดลับใหม่แล้วนะครับ ในการเอาตัวรอด กูได้ละ กูได้ละ ท่านผู้ชม กูได้ละ ตาย เออ โอเค สวยสวยสวยนะครับ โอเค มาดูเหมือนดูแล้วค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นเราก็จะแคมป์ตรงนี้ จริงๆ กูไปหลบอยู่บังเกอร์ก็ได้นะเว้ย เออ แต่ไม่เอานะครับ คนอย่างกูไม่หลบไปหลบบังเกอร์หรอก นะ ดูดูดู พวกนี้หัวแตก หัวแตก คุ้ม คุ้มค่านะ ไม่ไม่เอาปืนนี้ ถ้าอยากได้ปืนแรงๆสักอันหนึ่งนะครับ คุ้มค่าในการใช้ชีวิต แป๊บนึงนะท่านผู้ชม มันบุกมาเป็นฝูงเลย ไอ้เหี้ยมันบุกมาเป็นฝูงเลยตรงนี้ ท่านผู้ชมมันบุกมาเป็นฝูงเลย แต่ไม่เว้ย คนแบบกูเนี่ย มันไม่ใช่คนขี้ขลาดเว้ย แต่ว่ากูนั้นไม่ชอบลุยด้วยคนเดียวนะ กูต้องลุยกับสิ่งอื่นก็คือพาหนะ นะ ไปครับมาเปิดเพลง Free Bird ได้เลยนะครับ สวยครับ ไอ้เหี้ยเย็ดเหี้ยไอ้เหี้ยกูแม่ง คิดได้ไงเนี่ยเว้ยแต่รถกูมันก็มันก็ไม่เชิงใกล้พังอะเออ ไปนะครับเปิดเพลง Free Bird ได้เลยนะครับผม โอเค โอเค อู้หู เออยังได้คนซ้อนท้ายแล้ว ได้คนซ้อนท้ายกระบะแล้ว ไอ้เหี้ย เออมานี่ เออ รถกระบะเก็บทุกอย่าง แถวนี้แม่งยิ่งมีรถเยอะด้วยนะครับ มัน มันไม่ค่อยมีใครมาไงท่านผู้ชม เข้าใจไหม เออ ข้อเสียคือเราไม่ได้เงินเว้ย แต่ข้อดีคือมัน มัน feel good นะ you know เออ โอเค แค่นี้ก็ หมดแล้วยังวะ ไม่รู้อ่ะเฮ้ยอีกมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง โอเคมันจะปาหอกใส่กู ปารถใส่มึงเลยนะโอเค ดูแล้วก็ค่อนข้างจะเคลียร์ ละมั้งไม่รู้นะครับ เห็นไหม มีรถก็ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยชีวิตอยู่ง่ายขึ้นไปแล้วก็พกปืนติดตัวไว้สักอันหนึ่งนะครับไว้เป็นขวัญกำลังใจนะ อะไรอีกมึงอะไรอีกอะไรอีกมึงอะอะไรอีกกูจะพักผ่อนเว้ย เลย เออ อุ้ย แป๊บนึงนะท่านผู้ชมมันเหมือนมากันเต็มบนเขาเลย ใช่ไหมมันไงไอ้เหี้ยมึงมากันเป็นยกขโยงเลย โอ้ยให้กูอยู่พักผ่อนดีๆหน่อย กูขอพักผ่อนดีๆได้ไหมอู้มันมาเป็นยกขโยงเลยโอเคครับมาเตรียมเปิดเพลงฟรีเบิร์ดดังๆนะโอ้ยเชียร์ไม่ได้แล้วรถกูมันใกล้จะพังแล้วด้วย อืม โอ้ยเชียร์มีตัวปล่อยไฟด้วยนะฮะ อ่าเอาเป็นว่าผมนั้นเอ่อ don't give a shit นะครับผมกูไปหารถใหม่ก็ได้เว้ย มันต้องมีแบบว่ารถใหม่แถวนี้เนี่ย มีไหมวะไม่น่ามีว่ะโอ้รถกูใกล้พังแล้วด้วยท่านผู้ชมเอาไงดี เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมจะไปเอาคันนี้เว้ยเออคันนี้คันนี้นะครับคันนี้คันนี้ โอเคคันนี้คัน สวยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยรุนแรงรุนแรงรุนแรงจังรุนแรงจังพี่รุนแรงจัง อ่ะ คืนนี้กูไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะครับทำอย่างนี้แหละทั้งคืนนะเรามา Free Bird กันดีกว่า ไปไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนตอดเอเวน โอเคมาครับเราจะมาทำสิ่งที่คนหลายๆคนอยากลองทำนะครับ อุ้ยมันมีไอ้พวกเกาะไฟไอ้พวกเกาะไฟมันตัวไหนวะ มานี่ดินี่โอ้ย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 ท่านผู้ชม กัดกูแล้วกัดกูแล้วไอ้เหี้ยกัดกูแล้วอุ้ยเวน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 เอาปืนเอาปืนสิทธิรักกูมาเลย นี่ไหนมานี่ มานี่มานี่ กลับบ้านกลับบ้านครับท่านผู้ชมกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกูบอกให้กลับบ้าน อุ้ยเหี้ยคิริโตะคิริโตะท่านผู้ชมคิริโตะจะกัดกู เอเวนอู้กูมาป้อมทางกูมาป้อมยามป้อมทหารทำไม โอ้ย skill กู drop ลงก็ไม่ drop หรอกไอ้แค่โดนลุมอย่างนี้กูก็ตายเหมือนเดิมแหละไม่มีเหี้ยอะไรหรอกนะครับ
Ten seconds later.
ที่มาตอนนี้ก็เช้าเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม อากาศเช้ายามสดใส มากู reload พร้อมเลยนะครับ โอเค โอ้ไม่ไม่มากันเลยวะ ไม่มาใช่กูเจอตัวหนึ่ง โดน โดน โอเค ดูคุ้มค่ากระสุนอยู่นะครับ เฮ้ย ไปด้วยพี่ไปด้วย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  ไปด้วยไปนะไปด้วยกันโอเค อุ้ยอุ้ยมาหาคนมาหาผู้ชม โอเค แล้วเราก็เจอคนนะมั้งใช่ไหม นี่ไงรถหรู ท่านผู้ชมผมเจอรถหรูแล้วไปด้วยเพื่อนกูไปด้วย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 ท่านผู้ชมกูไปด้วยเพื่อนกูไปด้วยเพื่อนกูไปด้วย เออโอเคดีดีดีนะครับ ไปคือมึงจะไปเคลียร์กันใช่ไหม มาครับมากูเตรียม เอ เค เอ็ม เอ เค เอ็ม เรียบร้อยแล้ว อืม โอเคไหมนะครับสุดท้ายเราจะมาเคลียร์ตรงนี้กันนะครับ เอาไง ไปขับขับไปขับไปนะขับไป มานี่เออ แค่นี้เองเหรอ โอ้ โอเคได้กระสุนเพิ่มนะครับ มามา เฮียนี่เฮียรถกู แก แกผู้ชม <coughs> เอาไอ้เหี้ยหนีไปเลย โอเคมาครับเราถือว่าเป็น มึงโคตรเหี้ยเลยเพื่อน ไม่หนีเพื่อนตัวเองไอ้สัตว์ แต่มีแต่รถแม่งเจ๋งดีว่ะไปนะครับถือว่าเป็น good ending ไปครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ก็แล้วจ้าบ๊ายบาย see ya เจอกันที่ไหนครับผมบ๊ายบาย